สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มีแนวทางนะคะของป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะได้ส่งมาให้แล้วเด้อค่ะได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะแนวทางของป้าฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่า ป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะจะให้แนวทางมาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะของป้าฝันแม่นได้ส่งมาแบบด่วนๆเนาะค่ะแอดก็เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นบนล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิ่งนี่ก็ ก็เอาไปพิจารณาเบิ้งหรือว่าอาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าป้าฝันแม่นส่งแนวทางตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะของวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสิบเจ็ดมกราคมเนาะค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเด็ดขนาดไหนก็เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์เบิ่งวิเคราะห์ดีๆพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเด้อค่ะ ค่ะป้าฝันแม่นก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะเด้อค่ะเห็นชัดเจนบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะชัดไหมคะ ชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง วันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะป้าฝันแม่นโคราชได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว ค่ะเนาะค่ะก็เป็นของป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี แบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะสิบเจ็ด มกราคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมกราคม มกราเอา มกราคมเนาะค่ะ สองห้า หกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมกราคมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มกราคมเนาะค่ะ ป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะป้า ฝันแม่นเนาะค่ะ ป้าฝันแม่นโคราช ค่ะ ให้เล็กวิ่งมานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้เล็กวิ่งมาบนล่างเลยเด้อค่ะวิ่งบนล่างเด้อค่ะพี่น้อง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ห้ากับเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะห้ากับเก้าเนาะค่ะพี่น้องให้วิ่งบนล่างนี่ห้ากับเก้าเนาะค่ะ วิ่งบนล่างห้ากับเก้าเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะจับคู่นะคะ จับคู่ก็คือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่ก็คือห้าสองเนาะค่ะพี่น้องห้าสอง เก้าสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะเก้าสอง ห้าสาม ห้าสามแล้วก็เก้าสามเนาะค่ะ แล้วก็มาห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะห้าเจ็ดเด้อค่ะแล้วก็จะเป็นเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะของ คุณป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะพี่น้องได้ส่งมาให้แอดแบบด่วนๆเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับพิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะป้าฝันแม่นก็ส่งมาให้เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าป้าฝันแม่นจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะสำหรับแนวทางวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะมกราคมสองห้าหกหกเนาะค่ะป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะบนวิ่งล่าง วิ่งบนล่างเนาะค่ะพี่น้องห้ากับเก้าเนาะค่ะหรือว่าอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องห้ากับเก้าอาจจะกอดคอกันมาเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็คือ ห้าสองเนาะค่ะเก้าสองเนาะค่ะห้าสามเก้าสามเนาะค่ะ ห้าเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะค่ะก็ มีอยู่หกชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเบิ้งเอาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเอาเนาะค่ะป้าฝันแม่นก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อที่จะให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกนี่กับปีใหม่แล้วเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเด้อค่ะพี่น้องว่าป้าฝันแม่นจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่ป้าฝันแม่นเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาในชุดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องเผื่อมีโชคมีชัยนำคุณป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคุณป้าฝันแม่นกันเน้นตัวนี้ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเน้น เน้นที่เก้าสามเนาะค่ะ เก้าสามแล้วก็จะมาเป็น ก็เก้าสองนะคะพี่น้องค่ะเก้าสองแล้วก็ ห้าสามเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะหรือพี่น้องมักบ่มักตัวที่คุณป้าเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเอาได้เนาะค่ะพี่น้องในนี่เนาะค่ะพี่น้องในชุดนี้เนาะค่ะพี่น้องหรือมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถมาจับคู่กับเลขวิ่งห้ากับเก้าก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรืออาจห้ากับเก้านี่จะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคุณป้าฝันแม่นเนาะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณ ป้าฝันแม่นหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองห้าหกหกนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะป้าก็เน้นให้เก้าสองเนาะค่ะและห้าสามและเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะกระบดล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้มาหกชุดเนาะค่ะพี่น้องก็เน้นให้สามชุดสามหางเนาะค่ะพี่น้องก็คือเก้าสอง ห้าสาม เก้าสามเนาะค่ะตัวเน้นเนาะค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่คุณป้าฝันแม่นเน้นให้เนาะค่ะก็สามารถ วิเคราะห์เอาในนี้ได้เนาะค่ะมีห้าสอง ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะผู้ละใบสองใบเนาะค่ะ ค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะก็รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะค่ะอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี รักษาสุขภาพเนาะค่ะใส่เสื้อกันหนาวอุ่นๆเด้อค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะปีใหม่ เข้ามาแล้วเนาะค่ะปีเก่าผ่านไปเนาะค่ะปีใหม่เข้ามาเนาะค่ะก็ขอให้มีแต่เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ